ใส่นี่นะครับ สวัสดีครับวันนี้จะมาทำกุ้งแช่น้ำปลา แต่เราไม่ใส่โซดานะครับเราจะใส่ เป๊ปซี่ ดูกุ้งตัวใหญ่ๆ ใส่เป๊ปซี่มันก็กัดเหมือนกันนะครับ จะออกหวานๆรสชาติมันจะไม่เหมือนโซดา ถ้าใครยังไม่เคยทำไปลองทำเลยนะครับ
หลังจากล้างเสร็จนะครับ แผ่หลังเอา
เดี๋ยวแกะกุ้งก่อนนะครับแป๊บนึง
เส้นหลังดำออก ผมทำเป็น2ท่อนนะครับ เพราะว่ากุ้งตัวใหญ่เกิน
ถึงฉากเด็ดนะครับ นี่เป๊ปซี่ เปิดฝาและเทเลยนะครับ ใส่นี่นะครับ เทลงไปเลยนะครับ เหมือนกันครับ เกิดฟองเหมือนกัน มีความซ่ามากเลยครับ เดี๋ยวรอแช่ตู้เย็นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจากเทเป๊ปซี่ลงไปครับ โซดาด้วยนะ โซดา เอาทีโอแล้วกัน ผมเทลงไปนะครับ มีโซดาด้วยนะครับ มันเวลาเสร็จมันจะได้กลิ่นหอมของเป๊ปซี่ เดี๋ยวมาลองครับ รอแป๊บนึง เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ มันจะไม่ออกขาวนะครับ มันจะออกสีเหมือนน้ำโค้ก ไม่มีกลิ่นคาว จะได้กลิ่นโค้ก ส่วนน้ำจิ้มนะครับ ทำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาบอกสูตรน้ำจิ้ม ใส่กุ้งแช่น้ำปลาเลย เสร็จแล้วครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ ไม่มีผักนะครับ กินเพียวๆ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ มันจะ หอม เป๊ปซี่ มันจะนุ่มกว่าที่เราใส่โซดาเฉยๆ แล้วใส่เป๊ปซี่เข้าไปมันจะนุ่มหอม ซื้อมาน้อยเกิน เกลี้ยงแล้วครับ โอเค คลิปหน้าจะเป็นการทำน้ำจิ้มนะครับ สวัสดีครับ